สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ วันนี้ก็เจ้ามหาแวกับเจ้าเยียตัวนั้นก็เตะไปแล้วนะครับ ตีแผลดีทั้งคู่นะครับ มหาแว ตีแผล หูคิ้วตานะครับ หน้าบวมเลยตัว แล้วก็มหาแวโดนคอนะครับ โดนไอตัวนั้นตีนะครับตีคอ
นี่สุ่มใคร เอาไปเอาไป
มาฮาแวตีดีครับ ลูกหน้าตีเจ็บ ไม่ล่อนะครับ เป็นไก่เดินตีนะครับเดินตีเดินทำนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เดินแรกเหมือนกันนะครับเดินแรกเดินตีคอแผลคอนะครับ ตีคอไล่ขึ้นข้างบนนะครับ ตีได้2อันนะครับ เต็ม2อันพอดี ส่วนมาฮาแวก็รวมแล้วก็เป็น4ครั้งนะครับมาแวเอาไปไล่ได้สบายนะครับมาแวสองตัวนี้ผมก็ปล่อยนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปไว้นะครับมัน กองเชียร์มันดังนะครับมันอีกคนหนึ่งมันเชียร์มาฮาแวอีกคนหนึ่งมันเชียร์ไอเยีย สนุกมากครับไก่คู่นี้ มาแวก็ โดนแผลคอ ไอตัวนู้นก็โดน หูคิ้ว แผลหัวไอตัวนู้นโดน เตะพัตเตอร์ลองสกลาดนะครับ อันนี้อีกคู่หนึ่งเจ้าเยียที่สวยๆกำลังจะเตะนะครับ สองตัวนี้ก็ผมก็ปล่อยนะครับ ชอบตัวไหนก็ทักทายมาถามราคานะครับผมปล่อย ทั้งคู่นี่ครับไก่เช็คเรียบร้อยแล้ว ผมปล่อย รวมส่ง 3,000 นะครับสองตัวนี้ ไก่น้ำหนัก26 27ทั้งคู่นะครับ สูงลอยเหมือนกัน แล้วก็กำลังจะไปนวมอีกตัวนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปดูไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็สวัสดีครับ
อ้าวพี่อาร์มไปไหน